ยัง เชิญเข้าในสนามได้เลยขอเสียงไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันหลอด
สี่ขอไข่ชกเชอกรุงเทพมหานคร 5
ดาว TikTok โปรโมทช่องนะ ไอวิทย์ให้เขาเร่งเสียงไมค์หน่อยดิ ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่3วัน2คืนนะครับผม Fight Night วันนี้พวกเราอยู่กันที่ลาดพร้าววังหินมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเจมส์ครับ
ดังๆหน่อย
ชื่อเจมส์ครับ
เจมส์ได้ข่าวว่าเป็นดาว TikTok
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย เป็นดาวนิดหน่อย โอเคขอเสียงกองเชียร์เจมส์หน่อยครับ ช่องอะไรช่องอะไร
ตายูเจมส์ครับ
อะไรนะ
ตายูเจมส์
ต
ตายูเจมส์
ายุเจมส์โอเคขวามือชื่อ
ฟิวครับ
ฟิลมาจากไหน
เสนาครับ
อะไรนะ
เสนา
ฟิลเสนามีคนมาเชียร์ไหมวันนี้ ขอเสียงกองเชียร์ฟิลหน่อย โอ้ เยอะเหมือนกัน กี่ไฟแล้วเรา
ไฟแรกครับ
ไฟแรกตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้น
โคตรตื่นเต้นนะใส่เหล็กดัดฟันด้วยไม่ใส่ฟันยางด้วย โอเค เรากี่ไฟแล้ว
ไฟแรกครับ
ไฟแรกซ้อมมาเปล่า วันนี้มาต่อยกติกาอะไร
สากลครับ
สากลใช้ขาได้ไหม
ไม่ได้
โอเค สากลนะไปดูแลกันไปเข้ามุม
16 17นะครับผมเชิญได้เลยครับผม16
นี่ครับ
17เตรียมตัวนะครับ
ดาว TikTok ดาว TikTok แก๊งเนเวล
แต่ถ้าใคร 16 17ว่างทางนี้ครับ
เวลา พร้อม พร้อมไหม ชก
เคลียร์ไม่ทัน
3
ผมตกใจมาเนี่ย
ออกอาวุธป้องกันตัว
นี่เขามานี้
ดูแลกันนะ
ดาว TikTok นะครับผม
โอเคนะ ได้เลือดทั้งคู่
เดือดจัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งแรก
ร่วม
โอเคดูแลกันนะดูแลกัน
เฮ้ยดีแล้วข้างล่างเว้ยชนมา
เป็นไงบ้าง
เสื้อด้วยถอดเสื้อด้วย
เดี๋ยวเป็นไงบ้าง อันนี้คุณให้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ หมดครับผมแบก10 โลแบก10 โล
80 โล
ก็ถือว่าเต็มที่แล้วสุดยอด
ไปไปไปยืดยืดยืดโอ้สุดยอด ตอนมาลืมหมดเลยใช่ไหม
ลืมหมดแล้วตื่นเต้นไฟแรกไฟแรกแต่แบก10 โลได้ก็ถือว่าดีแล้วพี่